เราจะไปโรงเรียนเยาววิทย์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ Mercedes-Benz เนี่ยสนับสนุนมาตั้งแต่ปีที่มีสึนามินะครับแล้วเดี๋ยววันนี้เราไปเนี่ยเรามีศิษย์เก่าจากเยาววิทย์ด้วย
ก็รู้สึกคิดถึงที่นี่มาก ดีใจมากนะครับที่ได้กลับมาที่เยาววิทย์อีกครั้งนะครับเยาววิทย์เนี่ยกำลังลำบากมากๆนะครับในช่วงของผลกระทบจากโควิด แต่ Mercedes-Benz เนี่ยก็คือไม่ได้ทิ้งเราก็ยัง support เรายังให้โอกาสน้องๆเนาะจริงๆอยากขอบคุณทาง Mercedes-Benz ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ
ก็คือพอโรงเรียนเยาววิทย์เนี่ยเขาเริ่มต้องบอกว่าเริ่มยืนได้ด้วยตัวเองนะครับทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยก็มองว่ามีส่วนไหนตรงไหนเนี่ยที่จะเข้าไป support ได้อีก อย่างที่เรื่องของศูนย์อนุรักษ์สัตว์น้ำทางทะเลเนี่ยจะเห็นแล้วว่าเฮ้ยจำนวนสัตว์น้ำแต่ละปีที่ประสบปัญหาเรื่องพวกนี้มีเยอะมาก
กลุ่ม Mercedes-Benz Club ประเทศไทย ซึ่งเป็นคลับรถคลาสสิกที่ register โดย Mercedes-Benz AG ทั้งกลุ่มเนี่ยก็ แนะนำว่าเฮ้ยถ้าคุณลงมาทางใต้บ่อยเนี่ยมีตัวที่เป็นศูนย์อนุบาลสัตว์ทะเลหายากนะครับชื่อสิรินธารเนี่ยแล้วเราก็เลยเห็นถึงความยากลำบากว่ามันมีคุณหมอมันมีคนที่ทำงานเพื่อสิ่งแวดล้อมเพื่อสัตว์ทะเลหายากเนี่ยอยู่เยอะมาก คือเราก็เลยอยากจะสนับสนุนคนที่เขาทำงานจริงๆ
ภัยคุกคามที่เขาเจอณปัจจุบันมันคืออะไรนะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์จริงก็คือภัยคุกคามจากขยะทะเล ปัจจุบันเราเจอเยอะขึ้นเป็นสาเหตุของการเกยตื้น ถ้าเต่าทะเลอยู่ที่ประมาณ 30-40% เลยค่ะ
การขับต้องแบบนี้
ไม่ใช่แรงอย่างเดียวโคตรแรง
แสงอาจจะแฟร์หน่อยนะ แต่ก็ต้องทำใจอ่ะ
ชื่อทริป ตัดคัดก่อนฮะ
เนี่ยครับกำลังเปิดอยู่
ไปกับลุง
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ทริปนี้ชื่ออะไรเออว่า แย่จังทริปนี้ยังไม่คิดชื่อเลย